ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมพบกับ แอนเอ็ม สายล่าอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามา ต่อนกกันที่ กระทุ่มแบนนะครับผมถิ่นเก่าของอาจารย์กองนะครับผม ก็วันนี้เราก็อยู่หน้าจอนี้ก็จะเป็น CR7 นะครับผมนกเขาเล็กนะครับ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับผมก็ทนฟังผม พากไปก่อนแล้วได้ยินเสียงนก เบาๆนะครับ เพราะไมค์เขายังซ่อมให้ผมไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวติดตามไปด้วยกันครับตอนนี้นกป่าก็ออกมา อยู่ที่สายแรงสูงแล้วครับ ดูดิจะลงไปหา CR7 ไหมครับผม ช่วงนี้ CR7 ฟอร์มดีมากเลยครับผม อาทิตย์ที่แล้วก็ไปจัดมารัวๆ3ตัวครับยังไม่ถึง9โมง ฝนตกก่อนครับผมก็เลยต้อง ยกกองถ่าย กลับบ้านเลยครับผม วันนี้เราก็มากับ เจ้า เมสซี่เจแล้วก็เจ้ารีเทิร์นนะครับผม มาดูกันครับว่า เราจะมีแต้ม กันไหมครับผมมา3ทหารเสือครับ3ประสานครับ อันนี้ก็มา เดี๋ยวลุงแกก็เดินออกมาทักทายนะครับ ลุงแกใจดีมากครับผม ลุงสวัสดีครับ
วานไม่มาเมื่อวานเยอะแยะ
<laughs> ฝนมันลงเลยแหละครับช่วงนี้
เมื่อวานนี่เยอะ
ครับ ฝนตกบ่อยไหมครับ
เมื่อวานนี้ไม่มองมีเมื่อวานนี้อยู่ มีลงไหม
ยังครับมันเพิ่งจะขันเองนกมัน
ไอ้ไฟของปลูกใหม่เพิ่งได้ยิน
โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นไปกับเบสซี่เจครับนกป่า บินมาร่วมนะครับผม นกเขาเล็กก็เข้าแล้วนะครับ จะลงไหม อันนี้ก็มีลุงแกมาลุ้นด้วยครับ โอ้มาเพียบเลยลุง1 2 3 4 5 6 7 7ตัวครับ ดูสิครับจะมีนกตัวไหนกล้า เขาเรียกจะเล่นแล้วครับเขาเรียกจะเล่นแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ครับตอนนี้ก็ นกป่าก็เข้าร่วม CR7 แล้วนะครับ ก็เกิดการว้าวให้กันแล้วครับผม CR7 ว้าวใส่นกป่าแล้วครับ สู้กันก็ สักพักหนึ่งแล้วผมไปขึ้นบิ๊กป้อมเพิ่งกลับมา ก็เดินมาถึงก็มาตรงนี้เลยครับผม นะครับว้าวว้าวเลย ไม่ใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดว้าวให้เลยครับผม แต้มนี้จะได้ไหมครับ CR7 ถ้าได้แต้มนี้นี่แต้มที่4เลยนะครับผม ใส่ขนเฉยเลยครับ อันนี้นอนมาวันนี้นอนมาครับผม เนี่ยใส่ขนให้นกป่าอิจฉาเล่นครับ อ้าวนกป่าหนีซะงั้นครับผม โอเคครับผม นกป่า ก็กลับมาหา CR7 แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นครับ ว่า ลงไปอีกแล้วครับลงมาข้างล่างเลยนะครับผม
เซเว่นเซเว่นเอาแล้วเซเว่นเอาแล้ว